สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับและวันนี้เรามาอยู่กับผู้เล่นเซฟิล่าอันดับ1ของเซิร์ฟนะครับอดีตผู้เล่น win rate 97% ใน rank นะครับน้องเขาบอกมาอย่างนี้นะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะเรามาดูกันนะว่าเทคนิคการเล่นเซฟิล่าของน้องเขาเนี่ยเล่นยังไงนะครับเดินเกมยังไงเนาะซึ่งตัวของเซฟิล่าเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีนักแข่งเนี่ยเอาไปเล่นป่าด้วยนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยยังไม่ใช่ตำแหน่งป่านะทุกคนยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเอาเป็นแบบตำแหน่ง mage ไปก่อนเนาะซึ่งมือใหม่ก็สามารถหัดเล่นได้นะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับเนี่ยครับดูในไฮไลท์เห็นไหม กด skill ไล่เฟอร์เรนไปเลยนะครับแล้วคือ skill หนึ่งเนี่ย cooldown ไวมากๆนะทุกคนประมาณ3วิเองนะครับแล้วมาเลนกลางเนี่ยคือ damage มันก็แรงด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่แบบช่วยเพื่อนด้วยนะครับช่วย heal ให้เพื่อนด้วยทำ damage ด้วยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมเต็มๆกันเลยนะครับผมแต่ก่อนเข้าไปดูการเดินเกมนะครับเรามาดู rune item พลังแฝงที่น้องเขาใช้ก่อนเนาะเริ่มที่ rune นะครับสีแดง Desolate 10 เม็ดนะครับสีม่วงสปิริต10 เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Strength 10 เม็ดนะครับก็เป็น rune เวทปกติทั่วไปนะครับที่ mage เขาใช้กันนะเนาะเอามาเลนกลางนะครับพลังแฝงนะครับน้องเขาใช้เป็น Curse of Death นะทุกคนมาดูทางด้าน item นะครับชิ้นแรกขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับตามด้วย Agony Apocalypse มงกุฎเวท Diadem นะครับดาบ Soaring Aura แล้วก็ปิดท้ายด้วยสมุดเวทเขียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของเซฟิล่าอันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับมาครับทุกคนในเกมนี้ครับน้องเขาก็เล่นให้ดูใน rank Im 100 ดาวนะครับซึ่งเป็นเกมที่น่าจะกดโซโล่มาด้วยนะครับ เซฟิล่าอันดับ1นะครับอดีต win rate ใน rank 97 เปอร์นี้ก็สูงมากๆนะครับแทบจะไม่แพ้เลยนะทุกคน ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเซฟิล่าเนี่ยเป็นฮีโร่กึ่ง support กึ่ง mage นะครับคือจะเอาไป roam ก็ได้เอามา mage ก็ได้เหมือนกันนะครับเลือดไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ คือมัน หลักๆเนี่ยจะ heal ให้เพื่อนด้วยนะครับ ก็มาดูกันนะครับในตำแหน่งเลนกลางเนาะเริ่มเกมมาอัพท่า1นะครับซึ่ง skill เนี่ยเข้าใจได้ไม่ยากเลยนะ skill 1ก็จะเป็น เรียกว่าประกัดละกันเนาะปล่อยประกัดไปประมาณ3ตัวนะครับถ้ามีฮีโร่อยู่ใกล้นะครับไอ้ skill เนี่ยมันจะเข้าหาฮีโร่ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็น creep มันก็จะเข้าหา creep ก่อนเนาะโอเคเข้าใจตรงกันนะครับส่วนท่า2ก็เป็นการแบบ stun นะครับสร้างวงกลมใหญ่ๆมาถ้าใครอยู่ในวงก็โดน damage แล้วก็ mini stun นะครับ ulti ก็ heal ให้เพื่อนสร้าง damage ด้วยนะครับ ช็อตนี้ลูอี้เขาคิดยังไงครับเนี่ย <laughs> เข้ามา invade buff แดงคนเดียวนะโอ้โห ใจกล้ามากนะ ก็โดนไปครับ first blood เริ่มแรกเลยนะครับผม ชิ้นแรกนะครับเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับ คือมองเผินๆเนี่ยเซฟิล่าอาจจะดูไม่ค่อยเป็นฮีโร่อาจจะดู damage ไม่ค่อยแรงนะครับ จุกจิกนิดหน่อยแต่ไอความจุกจิกเนี่ยมันน่ารำคาญมากนะทุกคนถ้าของเยอะ แล้ว skill หนึ่งเนี่ยมันแรงมากๆนะครับ ถ้าไม่ได้ออกของกันเวทนะครับก็จะเห็น ไมล่าใช่ไหมเอาไปป่านะครับแล้วโหดด้วยนะทุกคน นี่ครับเห็นปะตอดซินนะครับ skill หนึ่งท่าสอง ท่าสองเสร็จปุ๊บ skill หนึ่งกลับมาอีกทีเนี่ยคือมันกดได้เรื่อยๆนะครับประมาณ3วิเนี่ยก็ถือว่าไวเหมือนกันนะทุกคน นี่ครับโอ้ลุย อุ้ย ulti ไม่ทันนะครับช็อตนี้ถ้า ulti ทันผมว่า อาจจะมีอีก kill หนึ่งนะอาจจะมีอีกหนึ่งศพนะครับผม และอีกอย่างนะครับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวที่ เรียกได้ว่า top tier meta เลยเนาะอย่างซีเนเทียนะ patch นี้ก็มาแรงนะเฟอร์เรนไม่ต้องพูดกันอยู่แล้วนะว่าฮีโร่ตัวนี้มันเก่งแค่ไหนนะครับ ไฮโน่นะครับรีป้อมลูอี้อะไรอย่างงี้เนาะวิป คือแบบตัวแม่งโหดทุกตัวอีกฝั่งนะครับถ้าอยู่ในช่วง late game ก็ ไปครับ fight นี้ตรงมังกรนะครับ เริ่มแรกมาก่อนเลยเนี่ยน้องเขาจะไล่ skill 2ไปก่อนแล้วค่อยตามด้วย1นะครับ ulti ก็อาจจะเก็บไว้ตอนเขาเรียกว่าอะไร อาจจะตอนเราใกล้ตายก็ได้นะหรือว่าตอนไล่ kill ก็ได้เหมือนกันนะ skill นี้คือเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะ safe มากๆเลยนะครับเอาไว้หนีก็ได้เอาไว้ไล่ kill ก็ได้ครับคือมันมี damage เหมือนกันนะแล้วก็ heal ให้เพื่อนด้วยนะทุกคน พอมือใหม่นะครับอยากเล่นสนใจฮีโร่ตัวนี้ดูคลิปนี้ตามแล้วก็ลองเอาไปเล่นได้เลยนะทุกคน rune item พลังแฝงผมก็แจกต้นคลิปไปแล้วนะครับ น้องนี้เน้น up ไปที่ skill 1นะครับ skill ประกัดนะ ปลาสวยงามนะครับผม ใช้คู่กับเคิร์ดนะครับอันตรายนะ late game อันตรายมากๆนะครับและชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นอาโกนี่นะทุกคน เข้ามานะซึ่ง skill 2นะครับผมมันสามารถเช็คพุ่มได้ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่า ตอนเช็คเนี่ยมันจะได้ยินเสียงแบบว่ามีคนอยู่ในพุ่มเนี่ย ถ้าเป็น main เขาก็อาจจะรู้นะว่า มีฮีโร่อยู่ในพุ่มนะครับน่าจะมีแหละนะเสียงเนี่ยแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเสียงเป็นยังไงนะ ช็อตนี้มาเติมเพื่อนครับโอ้โห skill 2สวยมากเลยครับ stun หมู่ นี่ ulti ไล่เลยครับ โซโล่ซินไปด้วยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆก็ปาท่าหนึ่งไปนะ เนี่ยคือมันจุกจิกมันเรื่อยๆเนี่ยเป็นความน่ากลัวของเซฟิล่านะทุกคนครับก็ใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ยครับถ้ามีโอกาสผมหามาให้ดูแน่นอนนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้นะว่า patch ปัจจุบันเนี่ยอยากดูตัวไหนมากที่สุดนะครับแล้วก็ช่วยกันดันเม้นต์มาให้ผมเห็นด้วยนะครับ มีโอกาสหามาให้ดูแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแบบตัวเฉพาะ main ไปก่อนเนาะ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่เฉพาะ main ก็เล่นได้นะ คือตัวมันแบบ skill เข้าใจง่ายๆนะครับ มือใหม่เล่นตามสัก 2-3 เกมก็น่าจะเข้ามือแล้วมั้งใช่ไหมทุกคน นี่ครับแล้วช็อตนี้ครับ เข้าไปเลยครับผม flicker ใส่วิปนะครับ เล่นก็ค่อนข้าง aggressive อยู่นะทุกคนแบบเข้าไปล้วง carry เลย เนี่ยมันต้องงี้แหละทุกคน win 90 นะครับ ต้องเล่นแบบ บูบูหน่อยครับ เข้าในป้อมบ้างอะไรบ้างนะครับ เอาแล้วก็อีกอย่างนะครับ ulti คือตอนเรากดเนี่ยเราจะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับ เราจะไม่โดนโจมตีนะครับ ไม่โดน stun อะไรต่างๆ นานาเลยนะครับ ก็สามารถ เอาไว้เข้าไปแลกได้นะครับ แต่เอาจริงๆอะตัวมันไม่ต้องเข้าไปขนาดนั้นก็ได้นะทุกคน คือยืนอยู่ในระยะกด skill 2 skill 1 สวยๆก็ได้แล้วนะครับ คือมันก็แรงอยู่แล้วอะเนาะเนี่ยเห็นปะกดไล่ไปปุ๊บ skill มานะครับ ทา2ไปก่อน stun ปุ๊บ skill 1 ulti เรียบร้อยครับ ตัวแตก มาซินตรงนี้ครับ ท่า2ยืนในวงนะครับ แล้วก็ skill 1เรียบร้อยครับผม แป๊บเดียวนะครับ 5 นาที 7 kill นะครับผม โอ้โห เป็นไงครับ ท่า2เนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายนะ คือ ถ้าอีกฝั่งยืนรวมกันเป็นกลุ่มนะครับ มันตันหมูได้เลยนะครับผม น่าสนใจไหมทุกคน เห็นคลิปนี้ก็น่าจะมี main support กับ main mage ด้วยแหละเนาะช่องผมเนี่ย เอาไปเล่นตามกันได้นะครับ เล่นแบบขำๆชิวๆนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ใน meta ขนาดนั้นนะ แต่ตัวมันเนี่ย ก็ patch ปัจจุบันยังเล่นได้อยู่นะทุกคน รู้สึกว่าจะไม่ค่อยโดนปรับด้วยมั้ง <laughs> ฮีโร่ตัวนี้ โอเคครับ ก็ต่อจากอาโกนี่นะครับ ขึ้นเป็นอโพคาลิปนะครับ โอ้โห อันนี้ต้องหนีก่อนนะ โอ้โห โดน combo ชุดใหญ่เลย โอ้ยลูอี้โอ้โหรอดไหม ยังรอดอยู่นะ โอ้โห ท่า2รู้สึกว่ากดแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยไหมทุกคน ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด คืออ่าน skill ก็อ่านแบบคร่าวๆนะครับ ก็ใครมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับตัวของเซฟิล่าเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อยากบอกเทคนิคอะไรแบ่งปันเพื่อนๆนะ โอเค ตรงนี้แต่สกอร์สูสีนะ 11-11 นะครับ แต่น้องเขาก็ kill ไปแล้ว 7 ตัวนะ ตัวแบก ไหนปึ๊บท่า2นะครับ รอ stun แล้วก็กดท่า1 เห็นปะ skill 1นี้โอ้โหชอบใจมากเลย cooldown แบบไวเนี่ยแล้วถ้าแบบมันติดผลของอโพคาลิปด้วยเนาะ กัดทีเดียวก็ carry mage อย่างเงี้ยน่าจะมีครึ่งหลอดนะ เกมนี้ก็ขึ้นตัดเลือดนะครับ ตามหน้าที่ของ mid lane นะครับผม ชิ้นนี้คือห้ามพลาดนะครับ ถ้าอีกฝั่งมีตัวดูดเลือดเยอะๆ mage ก็ต้องออกตัดเลือดให้ทีมนะครับ ไม่นั้นก็อาจจะมีคนในทีมงอนกันได้นะครับผม เป็นหน้าที่นะออกไปเถอะ <laughs> เพื่อนจะได้แบบ ไม่บ่นนะทุกคน เกมนี้ก็ ออกมาก็คุ้มครับ ตัดฟอร์เรนตัดซินนะครับ ไฮโน่ด้วยนะ ไฮโน่ ulti มันรีเลือดอะเนาะ นี่ครับก็เล่นในระยะนะครับ ulti นะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็ฮิวเลือดให้เพื่อนนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าไอฮิวตรงนี้เนี่ย มันจะฮิวตาม damage เวทตัวเองหรือเปล่า หรือว่าฮิวตามเพื่อนในวงที่อยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนก็ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ อัพท่า1เต็มแล้ว พร้อมลุยนะครับ แล้วสกอร์ นำมา2 kill นะทุกคน ก่อนเข้า fight ก็จะให้ติดผลของอโพก่อนนะครับ มันจะได้แบบ ทำ damage ได้ แรงที่สุดนะครับ เอาจริงกัดที 600-700 เนี่ยก็แรงแล้วนะทุกคน ติดผลอโพด้วยก็พันบวกๆกันเนาะ แล้วก็ รอขึ้นตัดเลือดให้เพื่อนนะครับ ไปครับ ในทีมก็ late game ยังเล่นได้อยู่นะครับผม มี ไฮยาเตะนะครับ ไบรอน ไฮโนหลุดเดี่ยวนะตรงนี้ ตันไป เรียบร้อย โอ้โห ประกัด แรงนะ ยังไงครับ ตอนนี้ แลกกันไป 1-1 นะครับ เสียชีวิตไปไบรอน โอ้ต้นไม้เสิร์ฟวิปมาตรงนี้ยัง flicker หนีไปได้นะครับ โอ้โห แต่จริงๆก็ต้องระวังลูอี้ด้วยเนาะ เพราะว่าตัวเองไม่ได้ขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีนะแรงว่ะ แรงนะ อันนี้ยังไม่ full เวทนะเนี่ย ยังแบบ แบ่งชิ้นส่วนเขาเรียกว่าอะไร แบ่งช่อง item 1ช่องมาออกตัดเลือดนะครับโหถ้า full เวทนี่ ต้องมีสัก 3,000 บวกไหม กัดทีนึง วิปก็น่าจะแบบสยองเลยอะเนาะ ยังไงครับ คือก็ต้องระวังโดนยกด้วยเนาะ อุ๊ย นี่ไงเรียบร้อย พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ไม่ได้ออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ ก็ ถ้าลอยทีนึงก็อาจจะถึงชีวิตได้เลยนะครับ <laughs> อันนี้เปลี่ยนละ เปลี่ยนบูทแล้วนะครับ ถ้าโดนตันบ่อยๆ โดนซีซีเยอะๆเนี่ย ก็เปลี่ยนจากลด cooldown เป็นการซีซีนะครับ คือช่วงประมาณ late game เนี่ย เราต้องแบบ แก้ของให้เป็นนะครับ คือต้นเกมเราจะเล่น ลด cooldown ไปก่อนก็ได้นะ เพื่อความได้เปรียบเนาะ แต่ถ้า late game ไปเนี่ยถ้าตรงไหนมันเล่นยาก เราก็ควรแก้เกมอะเนาะ ให้แบบกลับมา เล่นง่ายขึ้นนะครับ teamfight ง่ายขึ้นนะไม่เสียเปรียบประมาณนี้นะครับ
If you ask, there will be an answer.
ก็ตามน้องที่ออกเลยนะครับโดนยก ไม่ทันมันกดอะไรไม่ได้กด ulti หนีไม่ได้นะแต่ถ้าออก CC เนี่ย มันก็ยังมีจังหวะที่เวลาเราเสียเปรียบเรายัง ulti หนีทันนะครับก็ช่วย save ชีวิตเราไปได้อีกนะครับผม
You and I met in the ancient
ก็มาถึงตรงนี้ครับ late game นะทุกคน
The four seasons
แต่ถ้าดูจากฮีโร่นะอีกฝั่งเนี่ย late game โหดมากนะครับก็ต้องรีบจบมาเนาะ โอ้โหนาคอส นิดเดียวจะได้วิบอยู่แล้ว มีทั้งลูอี้รีไฟนะ ลูอี้รีไฟวิบ late game นะครับคือถ้าวัดกันจริงๆอ่ะ ฮายาสู้ไม่ได้เลยนะครับ late game วิบมันโหดมากนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่า fight จะเป็นยังไงเนาะ ตัวโหดกว่าก็จริงนะครับแต่ถ้าไม่มีทีมเวิร์ก ก็แพ้ได้นะครับผม เกมโซโล่อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะอยู่ที่จังหวะล้วนๆนะครับแล้วตรงนี้ต้องขึ้นมา def เลนบนนะครับผม ลูอี้เปิดตาไล่เลย อุ้ยช็อตนี้ตันสวยนะเรียบร้อยครับวิบ หายคู่ครับ ได้มา3อาราฟเรนลงมาตรงนี้ไม่มีใครรับด้วยนะครับ หรือว่า fight เดียวหรือเปล่าครับ ตาย4นะครับโอ้โห fight เดียวรู้เรื่องดิอย่างนี้จบเลยไหม เพื่อนแวะไปเอา dark นะครับน้องเขาก็มาเคลียร์กลางเนาะน่าจะจบเลยไหม เอ้าซิน มาโผล่อะไรตรงนี้ <laughs> ไม่รู้นาคอสมันรู้ได้ไงอ่ะหรือว่าโดน skill ของเซฟิล่าตันอันนี้ผมมองไม่ทันนะ อยู่ๆมาโผล่ตรงแอลซ้ายเฉยเลยเนี่ยน่าจะจบเลยปะ จบแหละ ทันไหม มาขัดตรงนี้ครับ ulti ไปปึ๊บ และตีบ้าน เรียบร้อยครับผม fight เดียวนะผมบอกแล้ว อยู่ที่จังหวะล้วนนะครับไอช็อต late game เนี่ยจะชนะหรือแพ้เนี่ยจังหวะล้วนๆแล้วก็การเติม fight ของทีมด้วยนะครับ ก็จบไปนะครับในเกมนี้โหจริงน้องเขาฆ่าเยอะมากเลยนะครับ MVP ไปอยากดู damage จังเลยนะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับประกัดที่พวกคุณล้อนะ <laughs> เอาเล่นครับ ประกัดเนี่ยคือ skill หากินของเซฟิล่าเลยนะครับค่า9ตาย4 assist 9นะครับ item ประมาณนี้เลยนะครับยังไม่ได้สมุดเวทเลยเนี่ย damage 27% นะครับ damage เยอะกว่า carry นะครับก็ประมาณนี้นะกับการเดินเกมของเซฟิล่า top 1นะครับทุกคนก็เอาไปเล่นตามกันได้นะครับเป็นฮีโร่ที่มือใหม่เข้าถึงง่ายนะครับไม่เข้าใจยากไม่ซับซ้อนนะครับผมสำหรับช่องทางการติดตามของน้องคนนี้นะครับน้องเขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับผมช่องนี้เลยนะครับทุกคนก็ไปติดตามน้องกันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
แนะนำของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป๊อกกี้นะครับ almond milk chocolate นะครับ ก็จะมีอัลมอนด์อยู่ใน ขนมด้วยนะครับ จุกๆเลยนะทุกคน ผมจะมาลองรส almond milk chocolate นะทุกคน จัดเลย ของอร่อย นี่ครับ ฉีกมาชึบ นี่นะครับ อัลมอนด์เต็มคำ อร่อยมาก ใครอยากลองนะครับ ผมแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดได้เลยนะครับ